กลับอย่างนี้ได้ไหม อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน ดูบรรยากาศสวีเดนครับวันนี้เรามาลองรถกันครับ เรามาลองรถแวนกันครับ เราซื้อรถแวนแล้วก็เราจะทำเป็นรถบ้านครับ บรรยากาศสวยมากครับ นี่ ให้ทุกคนดูนะคะ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วบ้างเอ่ยวันนี้เมลอนจะพาทุกคนนะคะ ไป เรามาทำคลิปกันด้วยแล้วเราก็มาลองรถกันด้วยนะคะ คุณพ่อ ขับรถนะคะ นี่ บรรยากาศวันนี้สวยมากนะคะ แดดดีมาก แต่ว่าอากาศข้างนอกอยู่ที่ ห้า องศานะคะ ห้า องศาในแดดนะ <laughs> เราก็จะพาทุกคนไป เอ่อ ไปตกปลาด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูอุปกรณ์ที่จะมาแต่งรถคันนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่รถข้างหลังนะคะ ข้างหลังรถเราเป็นแบบนี้นะ สำหรับใครนะคะที่มีความสนใจที่อยากจะแบบเฮ้ยประกอบรถแวนแล้วก็ไป on tour นะคะ อยู่ที่บ้านเราก็สามารถทำได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่อ้อมนะคะ กับพ่อนะคะ แล้วก็เมลอนด้วยนะคะ จะทำ เอ่อ เขาเรียกว่า ดัดแปลงนะคะ ดัดแปลงรถคันนี้ให้เป็น ให้เป็นรถบ้าน ให้เป็นเหมือนรถบ้าน สำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ เหมือนเราอ่ะ เราไม่ได้มีงบเยอะมากมาย แต่ถามว่า เราซื้อได้ไหม แสนสองแสนอ่ะ ซื้อได้ แต่ว่าเราก็อยากจะทำเอง เราอยากจะ เอ่อ อยากจะออกแบบเอง อยากจะดีไซน์เองนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ จะฝากไว้เป็นทริคว่าบาง บาง สำหรับ เอฟ ซี บางท่านนะคะ ที่อยากจะทำรถบ้านเอง ประกอบรถบ้านเองนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการ เลือกหาอุปกรณ์อยู่ แล้วก็จะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะทำคลิปเก็บไว้ให้นะคะ ว่าเราทำอะไรยังไงบ้าง เพราะว่า เอ่อ พ่อเมลอนนะคะ พ่อเขา พ่อบอยเนี่ย เขา มีฝีมือทางช่างอยู่ แล้วก็ที่ทำงานเขานะคะ ก็สามารถนำรถของเราเนี่ยไปดัดแปลงอะไรได้ เพราะว่าเขาทำพวกตู้คอนเทนเนอร์เนาะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นรถแวนธรรมดาเลยนะคะทุกคน ใครที่อยากจะดัดแปลงเองนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่อ้อมทำพวกข้อมูลไว้ให้ แล้วเรากำลังรวบรวมคลิปแหละ รวบรวมว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ใส่อะไรเข้าไปบ้าง ดัดแปลงอะไรยังไงบ้างนะคะ เอ่อ คลิปน่าจะเสร็จตอนที่รถเสร็จ แต่ว่าจะเริ่มทยอยลงให้ดูเรื่อยๆ เป็นตามขั้นตอนว่าเราทำอะไรไปบ้างนะคะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับ อุ๊ย ใครเนี่ย แล้วก็ตอนนี้เรามาลองนะคะ เรามาลองดูสภาพรถ แต่ที่จริงเราไปลองวันหนึ่งแล้ว เราก็ใจง่ายมากนะคะ เราซื้อเลย วันถัดมาเราก็ซื้อเลยนะคะ ทุกคน นี่เลย ข้างหลังเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะกำลังจะกำลังทำคลิปไว้ให้นะคะ เรากำลังทำคลิปไว้ให้ว่า ใครที่มีรถตู้อยู่แล้วหรือคือคือบางคนเนี่ยมีรถตู้อยู่แล้ว มีทุนทรัพย์ไม่มากแบบนี้นะคะ เหมือนเหมือนครอบครัวเรานี่แหละ เราก็ได้ไม่ได้มีทุนทรัพย์มาก บางรถบางคันที่นี่นะคะ คือที่เนี่ยเขาได้รับความนิยมเรื่องของการใช้ใช้รถบ้านนะเนาะไปอยู่ตามสถานที่ธรรมชาติ ไปอยู่ทะเลไปอยู่ภูเขานะคะ ขับรถไปเรื่อยๆท่องเที่ยวนะคะ คนที่เขาเกษียณเขาก็จะทำประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับหนุ่มสาวแล้วนะคะ ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะ เพราะเขาก็จะไปนอนอยู่ในรถแบบนี้เลย ในรถนี้นะคะ ก็จะมีเราที่เราก็จะมีเตียงนะคะ ด้านหลังสุดเลยเนาะ ซึ่งเตียงมันจะเป็นแบบประกอบเข้าในตัวรถนะคะ แล้วก็มีที่ทำกับข้าวเนาะ มีซิงค์ล้างจาน มีตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ ก็พูดตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่ว่า เราก็เห่อนะคะ เราก็อยากจะมาให้ทุกคนดูว่ารถเราเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ นี่ไงคะมากินวันโพสต์กัน มารวมตัวกัน วันนี้เป็นวันอีสเตอร์นะคะ ทุกคนเขาก็จะรวมญาติกันวัน เราก็เหมือนกันนะคะ เราก็กำลังจะรวมญาติกำลังจะเดินทางไปบ้านคุณย่า แต่ว่าระหว่างบ้านคุณย่าเราก็จะไปอีกเมืองหนึ่งก่อน เราจะไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อที่จะไปซื้อไปดูอุปกรณ์ที่จะมาตกแต่งรถนะคะ นี่ม้าเขาก็ม้าเขาก็กันอย่างนี้เลยนะคะ เลี้ยงกันอย่างนี้เลย นู่นร้านนู้นเราเข้าไปแล้ววันนั้นเฟอร์นิเจอร์สวยมากนะคะ เรากำลังจะผ่านตรงที่เรามาซื้อไข่นะคะ ใครที่เคย ใครที่เคยดูคลิปซื้อไข่เนาะ ที่แม่อ้อมพามาซื้อไข่นะคะ โยโยโยอะไรลูก โอ้ย แมคโครบลูกวะ เอ่อ ก็เรากำลังจะผ่านนะคะ ผ่านโรงงานไข่เนาะ เราจะซื้อไข่ไหมเนี่ย
ซื้อเหรออยากได้เหรอ
ก็ซื้อไปสักแผงสองแผงเอาไปให้แม่ไงนะคะ อ่า ก็เป็น เป็นไข่สดเนาะ มันแผงละห้าสิบเองอะ มันถูก ใครที่ดู เออ ไม่ ไม่ดู ได้ดูเนาะ เพราะว่า <laughs> อันนี้อยู่ในช่อง YouTube นึกว่าเราอยู่ใน Facebook ใครอยาก เผื่อใครอยากได้นะคะ นี่บรรยากาศสวีเดนนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ หก องศา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีที่ประเทศสวีเดนนะจ๊ะ มีใบพัดแบบนู้นด้วยทุกคน โรแมนติกไหม <laughs> นี่นะคะ ดูดีไหมนะคะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกัน ทักทายกันได้นะจ๊ะ ก็จะพูดว่าแม่ค้าอยู่เรื่อยเลยเนาะ เพราะว่า เพราะว่าชอบไลฟ์ขายของ <laughs> ชอบไลฟ์ขายของนะคะ มันก็เลยติดติด อ่ะ เรากำลังจะใกล้ถึงฟาร์มไข่แล้วอะ แต่ว่าแม่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปตกปลา เดี๋ยวตกปลาเสร็จวันนี้แม่อ้อมจะทำคลิปตกปลาให้ดูแล้วก็จะไปทำกับข้าวเนาะ ดูก่อนว่าจะไปทำกับข้าวอะไรนะคะ ใครที่อยู่ในนี้นะคะหนึ่งล้านท่านที่อยู่กับเราตรงนี้ตอนนี้ อยากให้แม่อ้อมทำเอาปลาไปทำเมนูอะไรดีเนาะทอดปลาส้มปลาหรือว่าทำแกงไหม แกงใส่ผักส้ม ผักติ้วนะคะ ใครที่รู้จักผักติ้วนะคะ มันก็มีมันจะมีผักอย่างหนึ่งที่ที่อยู่ที่นี่ รสชาติคล้ายๆกับผักติ้ว เปรี้ยวๆนะคะ แกงใส่ปลาอร่อยดี เอ่อ อีกนานไหมพ่อพ่อเราจะไปตกปลาที่ไหนกัน จะไปมารีสอร์ทหรือว่าจะไปลีชอปปิง
ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้ย
จะไปดูอะไรนี่ตอนนี้ ไปดูอุปกรณ์
เออ
ไปดูอุปกรณ์แต่งรถ ไปดูอุปกรณ์แต่งรถกันก่อนนะคะ
ไปดู หน้าต่างไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นร้านที่ขายรถ รถบ้าน
เออขายรถบ้าน
เออราคาหลัก สามสี่ห้าแสนล้านหนึ่ง
<laughs> นี่แหละสามสี่แสนล้านหนึ่ง
ไปดูไปหาไปหาข้อมูลไง ว่าเขา
อืม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เอ่อ ไลฟ์นี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปใกล้จะถึง ถ้าเกิดใกล้จะถึงร้านแล้วนะคะ
เราค่อยไปถ่ายอยู่นู่นมัน
เดี๋ยวไปดู ไปดูตัวในร้านเลยว่า ไปดูรถบ้านกันนะคะ ว่าที่เขา luxury นะคะ แพงๆกัน มีอะไรบ้าง มี <laughs> มี เอฟ ซี เข้ามาไหม <laughs> กำลัง กำลังจะลา อ่า ไม่ลาก็ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังพาทุกคน <laughs> มีสาม
ไลฟ์เหรอ
มีสาม
ฮะ
อืม มีสามร้อยล้านท่านอยู่กับเราตอนนี้ แม่ก็จะถือกล้องไว้อยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคน เอ่อ เรากำลัง พูดง่ายๆว่าเรากำลังจะไปดูอุปกรณ์ตกแต่งรถนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราซื้อรถแวนมา
รถตู้ธรรมดาอะไรมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่โครงเหล็กเฉยๆไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลย
แล้วเราก็จะมา ตกแต่งเออเราจะมาตกแต่ง แต่มันใหญ่มากเลยนะ แต่ แต่มันใหญ่มากเลยนะ แต่แม่ก็ชอบเพราะมันใหญ่ไง มันโล่ง ทำอะไรได้เยอะไง
ไปดูซื้อหน้าต่างซื้อ
สวัสดีนะคะ ใครเข้ามานะคะ ฝากคอมเมนต์ให้ ให้แม่อ้อมหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ทราบเลย
เออนะเบบี้ กำลังรถรถเราไปแล้ว
โอ้ เหมือนรถเราเลย
รถเราไปแล้ว
เหมือนรถเราเลยลูก เหมือนเป๊ะ
ไปจอดอยู่บ้าน
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่มีใครไปรักเขา
เออ เหมือนเป๊ะเลย แต่ว่าเขามีจักรยานไง น้องไม่มี น้องไม่ยังไม่ได้ใส่จักรยานของน้องยกระหว่างรถเรา เรากำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้นะคะ
ทางรถบ้าน รถ
เออ รถ
ที่ฝั่งที่แซ
รถบ้านออกมาเยอะมากเลยค่ะลูกค้า ลูกค้าพะนะ
โอส
ทุกคนดูนะคะ นี่ ระหว่างทางจะเห็นว่าเรามีรถบ้าน ผ่านเรามาเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มดี
เขาหยุด
หิมะเริ่มหมด
แล้วเขาหยุดสี่วันแล้วไง
คนเริ่มออกอืม แล้วช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศวันหยุดนะคะ สี่วันรวด ตั้งแต่วันศุกร์เนาะ วันนี้วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แล้วก็จันทร์ นี่นะคะเรามาโรงงานไข่นะทุกคนอุ้ย
อ๋อ
อะไร
เออเล็ก
ถ้าทุกคนจำได้นะคะนี่
ที่ แขน แขนเปิดประตูหลังนะ
ถ้าทุกคนจำได้ก็นี่จะเป็นโรงงาน ผลิตไข่กี่ฟอกี่ตัวนะไก่เขาอะ
สามแสนเนอะ
สามแสน
เราไปผลิตไม่เขาผลิตไข่ประมาณสามแสนฟองต่อวัน
อืม แต่ไก่เขาก็คงจะสามแสนนั่นแหละ หรือเปล่าใครมีความรู้นะคะ ใครมีความรู้บอกหน่อยนะคะ
ไข่นิดนึง
นู่นไข่เหลือนิดเดียวเพราะว่าแม่ว่าเขาไม่น่าจะอันนั้นนะ
ไหน
แม่ไม่ไปพ่อไปซื้อ
ไปซื้อ
พ่อไปซื้อเลยนี่ไงแม่ก็รอกับลูกอยู่ตรงนี้ไง แล้วลูกเนาะ แม่ก็ขวาจะลง เอาไหมนี่แอปเปิล นะคะ ซื้อแมคโดนัลด์นะคะเขาก็แถมมาฮะเอาไหมเอาบอ เอาบอ อุ้ย ง่วงใช่ไหมเนี่ย ง่วงใช่ไหมเนี่ย ที่นี่นะคะนี่ ก็จะเป็นตู้แบบนี้ เป็นร้านค้าแบบนี้ เข้าไปแล้วเราก็จ่ายตังค์แล้วก็เอาไข่ออกมาเลย ซึ่งไม่มีใครจะมามองเราแต่เขามีกล้องวงจรปิดนะแต่เขาอาศัยที่แบบว่า อ่าความซื่อสัตย์เนาะ พอแม่มามาเอามาเอากะเอาไข่ไปทำขนมขายก็มาเอาที่นี่แหละค่ะ พ่อเอามากี่แผงเนาะเอาไปทำขนมขายด้วยอยู่ที่บ้านเหลือนิดเดียว น้องอย่าทำสิลูก นั่นนะคะร้านค้าก็ไปจ่ายตังค์ มันก็จะมีระบบเหมือน PayPal อะไรนะไม่ใช่ PayPal อ่าบ้านเราค่ะระบบอะไรนะคะที่แบบจ่ายตังค์ผ่านมือถือ พร้อมเพย์ใช่ไหม เออนั่นแหละจ่ายผ่านมือถือนะคะ หรือจ่ายผ่านตู้ก็ได้แล้วเราก็เอาไข่ตามที่ ที่เราจ่ายไปนะคะอันนี้แผงละห้าสิบ ถูกนะคะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่ร้านค้า เยอะนะแพงนะคะ ตกฟองละสองกว่าสองคนกว่าๆเนี่ยนะพ่อเขาเอามาแล้ว <laughs> เก็บดีๆนะคะปันสไลด์นะครับ
ไม่เป็นไรละ แข่งกลอสโพสด้วยในไข่
เดี๋ยว คนเขาก็จะมาแวะมาซื้อนะคะแวะไปแวะเวียนไปเวียนมาคือตรงนี้มันจะเป็นทางระหว่างเมืองระหว่างเมืองสองเมืองแล้วคนก็ เขานิยมมาซื้อนะคะเขานิยมมาซื้อไข่ซื้ออะไรที่นี่ หาอะไร
ปัดวิ่ง
อ๋อมาม่าวินอกโซ เบบี้วินอกโซมันใส่ไม่ได้พ่อแม่ลองแล้ว
อือฮึ ที่ใส่ของ
เอาโชว์สิ
ที่ใส่ของเมื่อกี้ <laughs> มันใส่มาได้มะ
ใส่ไม่ได้กระป๋องพ่อมันใหญ่เกินไป
กระป๋องนี้มันใหญ่เกินเลย
เอามาโชว์สิเอาอะไรนี่
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวค่ะทุกคนเรามีความ ความเจ็บปวดของโอ้ยอย่าอย่าอย่าดิ้นลูกความเจ็บปวดของคนไทยที่นี่ก็คือ
import
การที่ซื้อน้ำมะพร้าวแล้วมันไม่อร่อยเท่าที่คิด มันไม่เป็นอย่างที่คิดเคยกินน้ำมะพร้าวบูดไหมคะบางยี่ห้อมันแบบนั้นแหละแต่นี่ยี่ห้อนี้เรารู้สึกว่า เราชอบอืมสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> เราชอบเราเราชอบ
เบบี้จะกินด้วย
อืม
เดี๋ยวโอกาสนี้โอเค
นี่นะคะ
ไปที่รีจิปปิ้ง
ก็ของที่เข้ามาขายในประเทศนะคะต้องมีการ
วิโอกาสที่รีจิปปิ้งไปนั่นก่อน
แปลแปลภาษาแบบนี้เนาะว่ามีส่วนผสมอะไรยังไงบ้างนะคะ
เราจะไปแล้วไงลูก
ขวดนี้ประมาณสิบหกโครนสิบหกโครนคูณ สามจุดหก เป็นเท่าไหร่ สิบหกคูณ สามจุดหก ประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ เป็นน้ำมะพร้าวเผานะคะถ้าเกิดใครที่อยู่เมืองนอกนะคะเอาแนะนำแนะนำเลยแบบนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ฟูกูวะ นะคะ ช่วงนี้ก็ออกเสียงสำเนียงเป็นภาษาสวีเดน Swedish
คือสวังเซนซอน
นี่สวังสเวนซอน เฮียเตเดน อ่ะเรากำลังจะหา จี พี เอส ไปละอ่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะคิดว่าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละนะคะ ยี่ห้อนี้ต้องเข้าแล้วแหละนะคะอ่ะโอเคไปแล้วนะคะ
จี พี เอส
เจอกันในคลิปเนาะสวัสดีนะคะ
อืม เอกเออไป